วันนี้นะคะทางช่องของเราได้ติดตามข่าวจากแหล่งข่าวทางฐานเศรษฐกิจนะคะ มาอัปเดตให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ อัปเดตธกส.เยียวยาโควิดรอบ 2 เปิด 7 มาตรการสินเชื่อพร้อมมาตรการพักชำระหนี้ขยายเวลาลดภาระหนี้นะคะ ขยายเวลาลดภาระแบบไหนนะคะ ไปติดตามกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังสวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราได้มีข้อมูลข่าวสารมาฝากท่านผู้ชมตามเคยนะคะ ก่อนจะไปรับชมกันนะคะ ก็ขอฝากช่องของเราด้วยนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยค่ะ และจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันนะคะธกส.หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เป็นอีกหนึ่งสถาบันทางการเงินที่มีมาตรการออกมาช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ระลอกใหม่สำหรับมาตรการหลักของธกส.ที่น่าสนใจเพื่อฟื้นฟูและปรับโครงสร้างทางธุรกิจ คือการเติมสินเชื่อเพื่อเสริมสร้างสภาพคล่องให้กับลูกค้ารวม 7 โครงการดังนี้นะคะ 1. โครงการสินเชื่อฉุกเฉินโควิด -19 วงเงินคงเหลือประมาณ 11,000 ล้านบาท โดยขยายเวลารับคำขอสินเชื่อถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะคะ 2. โครงการสินเชื่อระยะสั้นฤดูการผลิตใหม่นะคะ วงเงิน 100,000 ล้านบาทนะคะ 3. โครงการสินเชื่อฉุกเฉินเสริมสภาพคล่องดอกเบี้ยต่ำนะคะ ให้กับผู้ประกอบการสถาบันนะคะ 4. โครงการสินเชื่อบ้านเกิดนะคะ วงเงินโครงการนะคะ 60,000 ล้านบาทนะคะ 5. โครงการสินเชื่อพอเพียงเพื่อเลี้ยงชีพนะคะ วงเงินโครงการนะคะ 10,000 ล้านบาท 6. โครงการสินเชื่อ SME นะคะธปท.ระยะที่ 2 นะคะ วงเงินโครงการนะคะ 45,000 ล้านบาทนะคะ 7. โครงการสินเชื่อแก้หนี้นอกระบบวงเงินโครงการนะคะ 8,000 ล้านบาทนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีมาตรการในการพักชำระหนี้ขยายเวลาและลดภาระหนี้ให้กับลูกค้าของธกส.เพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 รอบใหม่นี้ด้วยนะคะ อาทิพักชำระหนี้ทั้งระบบ 1 ปีนะคะ พักหนี้เงินต้นผู้ประกอบการ SME นะคะ นอก LPH นะคะ 6 เดือนนะคะพักหนี้ต้นเงินสินเชื่อฉุกเฉินโควิด -19 6 เดือนนะคะ พักหนี้เงินต้นโควิด -19 ให้เกษตรกรและ SME 1 ปี 6 เดือนนะคะ พักหนี้ต้นเงินนะคะ สินเชื่อแก้หนี้นอกระบบ 1 ปีนะคะ พักหนี้ใน 28 จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุด และที่รัฐบาลประกาศเพิ่มเติมสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะคะ มาตรการลดภาระหนี้อาทิชำระดีมีคืน โครงการลดภาระหนี้ลดภาระดอกเบี้ยสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรนะคะ การขยายเวลาและลดภาระชำระหนี้อาทิมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการสถาบัน บริหารจัดการหนี้เกษตรกรนะคะ มาตรการขยายเวลาการชำระหนี้นะคะ ผู้ที่ต้องการขอความช่วยเหลือจากมาตรการเยียวยาของธกสนะคะ หรือต้องการสอบถามรายละเอียด ติดต่อข้อมูลนะคะ ได้ที่ธนาคารธกสทั้ง 1,265 สาขา หรือโทร 025550555 หรือทางไลน์นะคะ @BAAC นะคะ Family และที่ www.baac.or.th นะคะค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดนะคะ ต้องการเข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้นะคะ อย่าลืมนะคะเข้าไปติดต่อทางธนาคารได้ทุกสาขานะคะค่ะก็ได้นำข้อมูลข่าวสารนะคะ ดีๆ มาบอกพี่น้องประชาชนกันนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ